พืชดูดแก๊สใดเพื่อการสังเคราะห์ด้วยแสง ออกซิเจน ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ 12 8 เท่ากับเท่าใด 96 104 88 84 96 คำลงท้ายแสดงความสุภาพของผู้ชายในภาษาไทยคือคำใด ข้า กู นะ ครับ ครับ แม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่านกรุงเทพคืออะไร แม่น้ำโขง เจ้าพระยา แม่น้ำสาย สาละวิน เจ้าพระยา วันสงกรานต์ตรงกับเดือนใดของไทย มกราคม ธันวาคม เมษายน ตุลาคม เมษายน แสงแดดช่วยสังเคราะห์วิตามินใดในร่างกาย วิตามินซี วิตามินดี วิตามินเอ วิตามิน B12 วิตามินดี ใครเป็นกวีเอกผู้แต่งงานวรรณคดีไทยคลาสสิกเช่นนิราศภูเขาทอง สุนทรภู่ รัชกาลที่ 9 พระนารายณ์ ชาติกอบจิตติ สุนทรภู่ คำย่อ AI ในภาษาไทยหมายถึงคำใด อินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีสารสนเทศ หุ่นยนต์ ปัญญาประดิษฐ์ ปัญญาประดิษฐ์ เส้นรอบลูกของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้าน 7 เท่ากับ 49 28 21 14 49 คำอังกฤษ Hello แปลเป็นคำไทยใด สวัสดีครับ จัน สวัสดี หวัดดี สวัสดี สูตรเคมีของน้ำคืออะไร H2 O2 NaCl H2O H2O แรงที่ดึงวัตถุลงสู่โลกเรียกว่าอะไร แรงโน้มถ่วง แรงเสียดทาน แรงแม่เหล็ก แรงลอยตัว แรงโน้มถ่วง จังหวะเศษ4ส่วน4มีจำนวนจังหวะต่อท่อนเท่าใด 3 4 2 6 4 สีพื้นฐานใดผสมกับน้ำเงินแล้วได้สีเขียว แดง ดำ ขาว เหลือง เหลือง อวัยวะใดสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย หัวใจ ปอด ตับ ไต หัวใจ ปรากฏการณ์ที่เกิดจากปริมาณก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นเรียกว่าอะไร มลพิษ รอยโอโซน ภาวะโลกร้อน น้ำเน่า ภาวะโลกร้อน 45 9 เท่ากับเท่าใด 4 5 6 9 5 การที่ใครบางคนแกล้งเป็นผู้อื่นทางออนไลน์เรียกว่าอะไร มัลแวร์ สแปม ฟิชชิง แอบอ้าง แอบอ้าง คำพ้องความหมายของเร็ว คือคำใด ด่วน ช้า หนัก อ่อน ด่วน มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดของโลกคือมหาสมุทรใด แอตแลนติก อินเดีย แปซิฟิก อาร์กติก แปซิฟิก อุปกรณ์ใดแปลงแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้า แบตเตอรี่ แผงโซลาร์เซลล์ มอเตอร์ เครื่องกำเนิด แผงโซลาร์เซลล์ หัวหน้าราชการเมืองหรือเทศบาลเรียกว่าอะไร สส ผู้ว่า นายกเทศมนตรี รัฐมนตรี นายกเทศมนตรี เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน4เท่ากับเท่าใด เศษ3ส่วน4เศษ2ส่วน3เศษ1ส่วน4 1เศษ3ส่วน4คำว่าขอบคุณในภาษาอังกฤษคือคำใด Gracias Thank you Merci Thank you Thank you กระบวนการที่สัตว์ใช้เปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานเรียกว่าอะไร สังเคราะห์แสง การหายใจ หมัก ย่อยอาหาร การหายใจ รูปหกเหลี่ยมมีด้านกี่ด้าน 6 5 7 8 6 AI ย่อมาจากคำใดในภาษาอังกฤษ Automated Internet Audio Input Alternate Intelligence Artificial Intelligence Artificial Intelligence พลังงานใดต่อไปนี้เป็นพลังงานหมุนเวียน ถ่านหิน น้ำมัน ลม นิวเคลียร์ ลม สารอาหารใดสำคัญต่อการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ ใยอาหาร โปรตีน น้ำตาล เกลือ โปรตีน องค์กรระหว่างประเทศใดมักหารือข้อตกลงด้านสภาพอากาศ สหประชาชาติ เนโต WHO IMF สหประชาชาติ อุปกรณ์ใดใช้วัดอุณหภูมิ บานอะมิเตอร์ ไมล์ นาฬิกา เทอร์โมมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์ 25% ของ 200 เท่ากับเท่าใด 20 25 50 75 50 คำเปรียบเทียบของ good คือคำใด gooder better best more good better เส้นที่วิ่งจากตะวันออกไปตะวันตกและวัดละติจูดเรียกว่าอะไร เส้นขนาน เมริเดียน ลองจิจูด วงสำ เส้นขนาน หน่วยของกระแสไฟฟ้าคืออะไร โวลต์ โอห์ม แอมแปร์ วัตต์ แอมแปร์ โปรแกรมใดใช้ตัดต่อภาพโดยทั่วไป Excel Photoshop PowerPoint Word Photoshop สารใดเป็นพาหะข้อมูลทางพันธุกรรม โปรตีน RNA ไขมัน DNA DNA ในภาษา Python สัญลักษณ์ใดเริ่มคอมเมนต์ เงินที่เก็บไว้ใช้ในอนาคตเรียกว่าอะไร หนี้ สินเชื่อ เครดิต เงินออม เงินออม เครื่องมือเรียบง่ายชนิดใดคือพื้นเอียง คาน รอก ระนาบเอียง ล้อ ระนาบเอียง
เลือกแบบทดสอบถัดไปของคุณ โดยคลิกที่วิดีโอใดวิดีโอหนึ่ง